วันนี้พาไปดิโอลด์สยามกันค่ะทุกคน โดยที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งขายของกินนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งของกินแต่ละอย่างนะคะ บอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบของไทยของโบราณนะคะ แล้วก็ของกินทั่วไปก็มีเหมือนกันค่ะทุกคน โดยวันนี้นะคะ บรรยากาศภายในจะเป็นยังไงนะคะ ของกินมีอะไรบ้างนะคะ เสื้อผ้าอะไรยังไงมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพาไปเดินชมบรรยากาศกันทั้งหมดเลยค่ะ บอกเลยว่าใครเป็นสายขนมไทยนะคะ บอกเลยว่าสามารถหาขนมไทยแบบที่แตกต่างนะคะ หลากหลายประเภทเนี่ยได้ที่นี่นะคะทุกคนนะ ก็เดี๋ยววันนี้พาไปเดินดูกันค่ะว่าที่ดิโอลด์สยามนะคะ มีอะไรน่ากินบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ สับอะ
รถเหรอ บัตรรถอ่ะ
บัตรรถก็อยู่ในกระเป๋า
เที่ยงเกงเกาหลีลูกเลยบอก
มีม่วงมีขาว มีดำ
แม่ซื้ออยู่